เนื้อหาในหัวข้อนี้จะสำคัญนิดหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างตรีโกณมิติของม.ต้น กับตรีโกณมิติของม.ปลายและทีนี้เริ่มมาเนี่ยเดี๋ยวผมเท้าความอย่างนี้กันนะครับ ว่าแรกเริ่มเดิมทีอ่ะตรีโกณมิติมันเกิดมาเพื่อศึกษาอัตราส่วนสัดส่วนของรูปร่างรูปทรงต่างๆเนาะซึ่งเราจะเริ่มดูจากรูปสามเหลี่ยมก่อน ทีนี้ถ้าสมมุติผมมีรูปสามเหลี่ยมรูปนี้อยู่เนี่ยไม่ว่าผมจะสเกลเล็กใหญ่ซูมเข้าซูมออกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสังเกตว่าเราก็ยังดูออกว่ามันยังเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปเดิมอยู่นะครับ สัดส่วนของมันเนี่ยมันจะยังเท่าเดิมอยู่ ดังนั้นถ้าผมจะพูดถึงค่าไซน์ของมุมสีดำที่เรามีตรงนี้นะ ไซน์ของมุมสีดำเนี่ยมันก็จะเท่ากับข้ามฉากเนาะก็จะเป็นความยาวของด้านสีน้ำเงิน หารด้วยฉากก็คือด้านสีเขียวนะครับ ซึ่งสำหรับสามเหลี่ยมรูปนี้ข้ามหารด้วยฉากเนี่ยมันก็จะมีค่าออกมาเป็นสามส่วนห้าก็คือ ศูนย์จุดหก ไป อ่ะโอเค ถ้าผมอยากจะหาโคไซน์ โคไซน์ของมุมสีดำตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นชิดฉากเนาะก็จะเป็นด้านสีแดง หารด้วยด้านสีเขียวเนาะ ก็คือด้านฉากกันนะครับ ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นสี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้าก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ไปเนาะ อ่ะโอเค สังเกตว่าไม่ว่าผมจะซูมรูปสามเหลี่ยมรูปนี้จะเล็กจะใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ ปรืด อัตราส่วนด้านสีเขียวหารด้านสีพูดผิดอัตราส่วนด้านสีน้ำเงินหารด้านสีเขียวเนี่ยมันจะเป็น ศูนย์จุดหก อยู่ดีจะเป็น ศูนย์จุดหก เสมอนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็น หก หาร สิบ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหก เนาะหรือถ้าผมอาซูมใหญ่ขึ้นอีกสามเป็น สาม เท่า อัตราส่วนด้านน้ำเงินหารด้านเขียวข้ามหารฉากเนี่ยก็จะเป็น เก้าส่วนสิบห้า เป็น ศูนย์จุดหก อยู่ดี แล้วก็ชิดหารฉากด้านแดงหารด้านน้ำเงิน สิบสองส่วนสิบห้า เนี่ยก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดแปด อยู่ดี ไม่ว่ารูปสามเหลี่ยมของเราจะวาดเล็กวาดใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ ทีนี้มันก็เลยมีคนมีไอเดียบรรเจิดขึ้นมา ไอเดียบรรเจิดอย่างแรกเนี่ยก็คือว่า เอ๊ะ ในเมื่อรูปสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ว่าเราจะวาดรูปเล็กรูปใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่อัตราส่วนมันเท่ากันใช่ไหมล่ะ เราก็วาดให้ด้านสีเขียวเนี่ยมันยาวหนึ่งหน่วยไปละกัน เดี๋ยวลองดูนะ พอถ้าสีด้านสีเขียวเรายาวหนึ่งหน่วยเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมา ปรืดเดี๋ยวขอย่อเข้าไปอีก เราจะวาดให้รูปสีด้านสีเขียวยาวหนึ่งหน่วยนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้สังเกตว่าพอด้านสีเขียวยาวหนึ่งหน่วย เวลาผมจะหาค่าไซน์ค่าคอสเนี่ย ค่าไซน์มันคือด้านน้ำเงินหารด้วยด้านเขียวใช่ไหมล่ะ แต่พอด้านสีเขียวมันยาวหนึ่งหน่วยแล้วเนี่ย ผมก็เลยได้ว่าด้านฉากด้านด้านพอด้านพอด้านเขียวมันยาวหนึ่งหน่วยอะอะไรก็แล้วแต่หารหนึ่งก็ได้ตัวมันเอง ผมก็เลยได้ว่าค่าไซน์มันก็เลยจะเท่ากับความยาวของด้านสีน้ำเงินไปอัตโนมัติได้ว่าตอนนี้เป็น ศูนย์จุดหก เท่ากับค่าไซน์พอดี แล้วก็โคไซน์ก็เหมือนกัน ในเมื่อด้านสีเขียวเนี่ยมันยาวหนึ่งหน่วยไปแล้ว ชิดหารฉากมันก็เลยกลายเป็นชิดหารหนึ่ง ชิดหารหนึ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นชิดเฉยๆได้เป็นด้านสีแดงเฉยๆ ดังนั้น ค่าไซน์กับค่าโคไซน์เนี่ยถ้าด้านตรงข้ามมุมฉากถ้าด้านสีเขียวยาวหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ต้องสนใจอัตราส่วนไม่ต้องสนใจสัดส่วนแล้วผมสามารถดูแค่ด้านน้ำเงินแล้วก็ดูแค่ด้านแดงตรงนี้เฉยๆได้เลยผมจะได้ว่าค่าไซน์มันก็จะเท่ากับความยาวด้านสีน้ำเงินไปแล้วก็ค่าโคไซน์เนี่ยมันก็จะเท่ากับความยาวด้านสีแดงไป ทีนี้อันนี้เป็นไอเดียบรรเจิดอย่างแรกนะครับไอเดียบรรเจิดอย่างที่สองนะก็คือว่าเราจะเอารูปสามเหลี่ยมอันเนี้ยไปใส่ในวงกลมหนึ่งหน่วยถ้าเราเอารูปสามเหลี่ยมไปใส่ในวงกลมหนึ่งหน่วยจะมีอะไรเกิดขึ้นมาเดี๋ยวผมขอเอาแกนขึ้นมาก่อน หรือ อ่ะโอเครูปวงกลมหนึ่งหน่วยอยู่ข้างล่างนี่ อ่ะโอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นพอเราเอารูปสามเหลี่ยมเนี่ยไปใส่ในวงกลมหนึ่งหน่วยก็คือในเมื่อด้านตรงข้ามมุมฉากด้านสีเขียวของเราเมื่อกี้เราให้มันยาวหนึ่งหน่วยพอดีใช่ไหมล่ะพอมันไปอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรัศมีของวงกลมหนึ่งหน่วยพอดีนะครับผมก็เลยได้ว่ารูปสามเหลี่ยมของเราพอด้านฉากยาวหนึ่งหน่วยเนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ในวงกลมหนึ่งหน่วยจึ๊กได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเป็นรัศมีพอดี ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองขอดูรูปตรงนี้ต่อ อ่ะโอเคอันนี้ก็ยังเป็นรูปรูปเดิมอยู่นะก็จะเป็นด้านสีเขียวยาวหนึ่งเนาะเป็นรัศมีของวงกลมแล้วก็ด้านสีน้ำเงินก็จะเป็นด้านสีน้ำเงินเป็นด้านตรงข้ามของเราแล้วก็ด้านประชิดก็จะเป็นด้านสีแดงตอนนี้ยาว ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด อยู่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสังเกตว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด ตรงเนี้ยมันจะเป็นพิกัดค่า x ค่า y ของจุดบนวงกลมของเราตรงนี้พอดีนะครับตัวเลขสีแดงด้านสีแดงด้านประชิดตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นพิกัดค่า x ของจุดบนวงกลมของเราพอดีแล้วก็ด้านสีน้ำเงินค่าสีน้ำเงิน ศูนย์จุดหก ตรงเนี้ยจะเป็นพิกัดค่า y ของจุดบนวงกลมเราพอดีดังนั้นค่าไซน์ในมุมหนึ่งเนี่ย พอเราเอาสามเหลี่ยมมาใส่ในวงกลมหนึ่งหน่วย ผมจะได้ว่าค่าไซน์มันจะออกมาเป็นพิกัดค่า y พอดีแล้วก็ค่าโคไซน์ด้านประชิดด้านสีแดงเนี่ยมันจะออกมาเป็นพิกัดค่า x พอดี ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกแบบหนึ่งให้ฟังด้วยละกันนะครับก็คือว่าพอถ้าสมมตินะผมมีจุดอยู่ใช่ไหมล่ะผมจะหาพิกัดของจุดจุดนี้พิกัดค่า x ถ้าผมอยากจะหาพิกัดค่า x มันนะผมก็ลากมาที่แกน x ตรงนี้เนาะตึ๊ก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 แบบหนึ่งนะผิดผิดผิดต้องใช้สีแดง อ่ะโอเคถ้าสมมติผมมีจุดในระนาบมาผมจะหาพิกัด x y ของมันนะครับผมจะหาพิกัดค่า x ผมก็ลากมาตรงนี้มาแล้วผมก็อ่านค่าตรงนี้เอาได้หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพิกัดค่า x ของจุดๆนี้จะเป็นความยาวของเส้นสีแดงตรงนี้ซึ่งก็คือด้านสีแดงที่เรามีนะครับผมก็เลยได้ว่าค่าโคไซน์เนี่ยมันจะเป็นพิกัดแกน x ของจุดของเราไป แล้วก็ค่า y ถ้าผมอยากจะหาค่าพิกัดค่า y ของจุดจุดนี้ผมก็ ลากไปตรงนี้ตึ๊กๆดู ผมจะได้ว่าค่า y เนี่ยก็จะเป็นความยาวของด้านสีตรงนี้เป็นความยาวของด้านสีน้ำเงินตรงนี้เป็นพิกัดค่า y ของจุดของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะเท่ากับด้านสีน้ำเงินตรงนี้พอดี ผมก็เลยได้ว่าเราสามารถอ่านค่าพิกัดของจุดบนวงกลมตรงนี้ เป็นโคไซน์แล้วก็ไซน์ได้อัตโนมัติเลยค่าโคไซน์จะเป็นค่า x เนาะแล้วก็ค่าไซน์เนี่ยจะเป็นค่า y ไป ตรงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันขัดกับความรู้สึกนิดนึงตรงที่ว่าปกติเราจะชอบรู้สึกว่าไซน์น่าจะมาก่อนโคไซน์เนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะเป็นว่าโคไซน์มันจะไปอยู่กับ x โคไซน์จะมาก่อนนะครับแล้วก็ไซน์เนี่ยจะไปอยู่กับ y ตรงนี้บางคนก็จะจำไปเป็นว่าค่าโคไซน์เนี่ยมันจะออกเสียง cos เนี่ยมันจะออกเสียงคล้ายๆกับ cross cross ก็คือกากบาทมันก็จะเหมือน x เนาะแล้วก็ไซน์ ไซน์มันก็จะออกเสียงไซน์นะมันก็จะคล้องจองกับตัว y ไปผมก็เลยจะได้ว่าอันเนี้ยโคไซน์ก็จะไปอยู่กับ x แล้วก็ไซน์ก็จะไปอยู่กับ y ทีนี้ตรงเนี้ยก็เลยได้เป็นข้อดีอย่างแรกมานะครับว่าผมได้ว่าค่าโคไซน์กับค่าไซน์เนี่ยไม่ว่ามุมของเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมหาได้จากพิกัดของจุดบนวงกลม โอเคนะสังเกตว่าพิกัดเลขตัวแรกมันจะเป็นความยาวของด้านสีน้ำเงินเสมอซึ่งก็คือค่าโคไซน์ของเราแล้วก็เลขตัวหลังมันจะเป็นค่าสีแบบหนึ่งนะเลขตัวแรกคือค่าสีแดงนะเลขตัวแรกคือค่าสีแดงจะเป็นโคไซน์เสมอแล้วก็เลขตัวหลังจะเป็นด้านสีน้ำเงินเนาะจะเป็นค่าไซน์เสมอนะครับทีนี้ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือว่าผมสามารถหาค่าโคไซน์และก็ค่าไซน์ของมุมที่มันใหญ่เกิน เก้าสิบ องศาก็ได้ด้วยคือจากเดิมเนี่ยเราต้องพึ่งรูปสามเหลี่ยมเนาะแต่ทีนี้สังเกตว่าถ้าสามเหลี่ยมของเราดูมุมนะมุมตอนนี้เป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ถ้ามุมมันเกิน เก้าสิบ ไปเนี่ยกลายเป็นว่าผมไม่สามารถวาดรูปสามเหลี่ยมได้แล้วก็จริงแต่ว่าผมสามารถพูดถึงพิกัดของจุดบนวงกลมได้อยู่ดังนั้นผมก็จะได้ว่าค่าโคไซน์แล้วก็ค่าไซน์ของมุมตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเก้า องศากว่าๆตรงนี้ผมไม่วาดรูปสามเหลี่ยมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็มาดูพิกัดของจุดเอาผมก็ได้ว่าค่าโคไซน์ของมุมตรงนี้ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดสามสี่ และค่าไซน์เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ ไป ก็เลยผมก็เลยจะสามารถหาค่าโคไซน์และค่าไซน์ของมุมที่เป็นมุมป้านใหญ่เกิน เก้าสิบ องศาก็ได้ มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ยังหาได้แล้วก็มุมกลับใหญ่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ยังหาได้ถ้าผมให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆ สองร้อยเจ็ดสิบ เป็นสามมุมฉากก็อยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเราให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก มันก็จะกลับมานอกรอบตรงที่ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้มันก็จะเป็นศูนย์ไปตรงนี้เดี๋ยวผมพูดสองประเด็นให้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวขอลบตรงนี้ไปก่อน อ่ะโอเค อย่างแรกเลยก็คือว่าเวลาที่เราจะวัดมุมเนี่ยเราจะวัดมุมทวนเข็มนาฬิกาเทียบกับแกนที่ x เป็นบวกนะครับเวลาเราจะวัดมุมเราจะวัดมุมเนี่ยเทียบกับ อ่ะโอเคเราจะวัดมุมเทียบกับด้านสีดำตรงนี้เป็นเป็นแกนที่ x เป็นบวกนะครับทุกมุมเราจะวัด ทวนเข็มนาฬิกาเนาะทีนี้เราก็สามารถพูดถึงมุมที่เป็นลบได้เหมือนกัน ทีนี้แต่ผมพูดอย่างนี้ก่อนสังเกตว่าเวลามุมมันน็อกรอบเนี่ยมันจะน็อกรอบที่สามร้อยหกสิบองศาเนาะซึ่งสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยมันก็จะเท่ากับศูนย์องศาพอดีดังนั้นเวลาเราพูดถึงอัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยเราจะถือว่าสามร้อยหกสิบองศากับศูนย์องศาเนี่ยมันก็เหมือนกันไปสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศากับศูนย์องศามันก็อยู่ที่เดียวกันบนวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะดังนั้นสามร้อยหกสิบองศาบวกอะไรก็แล้วแต่สมมติบวกเทตามันก็จะมีค่าเท่ากับเทตาไปคือสามร้อยหกสิบเมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเห็นสามร้อยหกสิบเนี่ยเราแทนด้วยศูนย์ไปได้เลยเหมือนกับว่าถ้าผมวิ่งไปนอกรอบสามร้อยหกสิบ ปรื๊ด บวกกันอีกนิดหนึ่งมันจะไม่ต่างอะไรกับที่เราวิ่งนิดหนึ่งตั้งแต่ทีแรกสามร้อยหกสิบบวกด้วยสิบแปดองศากว่าๆกับสิบแปดองศากว่าๆเนี่ยมันก็คือมุมเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นมุมทวนเป็นมุมทวนเข็มนาฬิกานะครับทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงมุมตามเข็มนาฬิกาถ้าเราจะวัดตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะกลายเป็นมุมลบไป มุมลบเทตา มันก็จะเท่ากับมุมสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยลบเทตาไป ถ้าผมวัดมุมทวนเข็มนาฬิกาสมมติปรื้อทวนเข็มนาฬิกาไปตรงอันนี้ผมว่าทวนเข็มนาฬิกาไปนะถ้าทวนเข็มนาฬิกาไปนิดนึงตรงเนี้ยอันนี้เป็นเป็นตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นสิบองศากว่าๆแล้วกันผมวัดทวนเข็มนาฬิกาไปสิบองศากว่าๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะเท่ากับผมวิ่งมาปรื๊ดเกือบเกือบจะสามร้อยหกสิบองศาเป็นสามร้อยองศาเป็นสามร้อยหกสิบองศาลบสิบองศากว่าๆตรงเมื่อกี้ไปนะครับดังนั้นมุมลบเทตาการผมก็จะสามารถหาหาได้เหมือนกันดังนั้นการที่เราเอาจุดมาอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราหาค่าไซน์ค่าคอสของมุมที่มันใหญ่เกินเก้าสิบก็ได้แล้วก็หาค่าของมุมที่มันเป็นลบก็ได้มุมที่มันเป็นลบก็จะเหมือนกับเราวัดทวนเข็มวัดตามเข็มนาฬิกาไปนะมุมลบเทตาก็คือมุมสามร้อยหกสิบองศาลบเทตาไป ทีนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าสังเกตว่าค่าไซน์ค่าคอสเนี่ยมันจะสามารถเป็นลบได้ถ้าจุดของเราเนี่ยมันไปอยู่ในพิกัดอื่นๆสังเกตอย่างนี้นะครับว่าถ้าจุดของเรา ไปอยู่ในพิกัดอื่นๆในจตุภาคที่หนึ่งเนี่ยค่า x กับค่า y มันเป็นบวกเสมออยู่แล้วอะดังนั้นค่าไซน์ค่า cos มันก็เลยจะเป็นบวกเสมอไป แต่ว่าพอเราไปอยู่ในจตุภาคที่สองเนี่ยในจตุภาคที่สองอะพิกัดค่า x จะเป็นลบนะครับดังนั้นในจตุภาคที่สองเนี่ยค่า โคไซน์จะเป็นลบไป แล้วก็พิกัดค่า y จะเป็นบวกดังนั้นค่าไซน์เนี่ยจะเป็นบวกไป สังเกตว่าในจตุภาคที่สองตรงนี้นะ พิกัดตัวแรกตัวแรกคือคือ <coughs> พิกัดตัวแรกคือโคไซน์นะครับ โคไซน์จะเป็นลบ แล้วไซน์เนี่ยก็จะเป็นบวก ทีนี้ในจตุภาคที่สามในจตุภาคที่สามเนี่ยพิกัดค่า x ค่า y มันจะเป็นลบทั้งคู่เนาะดังนั้นในจตุภาคตรงนี้ค่าโคไซน์ก็จะเป็นลบ แล้วก็ค่าไซน์ก็จะเป็นลบด้วยเป็นลบทั้งคู่ไป ทีนี้แล้วถ้ามาถึงจตุภาคที่สี่ล่ะ หรือในจตุภาคที่สี่เนี่ยค่า x จะเป็นบวกแล้วก็ค่า y จะเป็นลบเนาะผมก็เลยได้ว่าในจตุภาคนี้ค่าโคไซน์จะเป็นบวก แล้วก็ค่าไซน์เนี่ยจะเป็นลบ อ่ะโอเค อันเนี้ยที่จริงแล้วมันก็เป็นเครื่องหมายตามจตุภาคธรรมดา อันเนี้ยถึงไม่ต้องมีตรีโกณมิติ เครื่องหมายบวกบวกลบบวกลบลบแล้วก็บวกลบตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายของพิกัด x y ธรรมดานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเอา x กับ y เนี่ยมาโยงกับอัตราส่วนตรีโกณมิติได้ ผมก็เลยได้ว่ามันจะเชื่อมโยงกับ มันจะเชื่อมโยงกับเครื่องหมายของโคไซน์แล้วก็ไซน์ตรงนี้ผมสรุปเป็นตารางเอาไว้ในหนังสือนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ดูเปิดให้ดูนิดนึงละกันอ่ะโอเค ในจตุภาคที่หนึ่งเนี่ยค่าไซน์ค่าคอสจะเป็นบวกเนาะแล้วก็ค่าแทนจะเป็นบวกด้วยอ้อผมพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งด้วยละกัน เมื่อกี้เราพูดแค่ว่าค่าไซน์กับค่าคอสหาได้จากพิกัดค่า y แล้วก็ค่า x ของจุดบนวงกลมของเราเนาะแต่ว่าพอเราหาไซน์กับคอสได้เนี่ยเราก็จะสามารถหาค่าแทนได้แทนก็คือไซน์หารคอสเนาะแล้วก็สามารถหาโคเซกเซกคอสได้อัตโนมัตินะครับเพราะว่าโคเซกเซกคอสมันก็คือส่วนกลับของไซน์คอสแทนนี่เองเนาะทีนี้เดี๋ยวกลับไปเมื่อกี้ต่อ อ่ะโอเคในจตุภาคที่สองเนี่ยผมก็จะมีไซน์เป็นบวกอยู่ตัวเดียวเนาะ แล้วก็จะมีโคไซน์แล้วก็แทนเนี่ยเป็นลบไปในจตุภาคที่สองตรงนี้จะมีโคไซน์พิกัดค่า y อันนี้เป็นบวกนะครับแล้วก็โคไซน์จะเป็นลบไปทีนี้ค่าแทนทำไมมันถึงเป็นลบล่ะเพราะว่าแทนอ่ะมันคือไซน์หารคอสเนาะถ้าผมเอาไซน์ที่เป็นบวกหารด้วยคอสที่เป็นลบเนี่ยบวกเลขที่เป็นบวกหารด้วยเลขที่เป็นลบเครื่องหมายมันก็จะเป็นลบไปได้ว่าค่าแทนเนี่ยเป็นลบไปนะครับในจตุภาคที่สามทั้งพิกัดทั้ง x ทั้ง y เนี่ยจะเป็นลบทั้งคู่ผมก็เลยได้ว่าไซน์เป็นลบโคไซน์เป็นลบแต่ว่าเลขลบหารด้วยเลขลบเนี่ยมันจะกลายเป็นบวกก็เลยได้ว่าแทนจะเป็นบวกไปจตุภาคที่สี่ไซน์เป็นลบเนาะแล้วก็โคไซน์เป็นบวกแทนเนี่ยก็จะกลายเป็นลบหารด้วยบวกก็จะกลายเป็นลบไป ตรงนี้เนี่ยบางคนก็จะถนัดจำไปอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมพูดให้ฟังด้วยละกันนะครับก็คือในจตุภาคที่หนึ่งเนี่ยไซน์คอสแทนโคเซกเซกคอสมันจะเป็นบวกทุกตัวจำไปเลยก็ได้ว่ามันจะบวกทุกตัว ทีนี้ในจตุภาคอื่นๆที่เหลือเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็นบวกในจตุภาคที่สองจะมีไซน์ที่เป็นบวก พอไซน์เป็นบวกเนี่ยโคเซกก็จะเป็นบวกโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็อีกสี่ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นลบไปเนาะในจตุภาคที่สามเราจะมีโคเราจะมีแทนเป็นบวกอยู่ตัวเดียว แทนเป็นบวกตัวเดียวหมายถึงไซน์กับโคไซน์เป็นลบนะครับพอแทนเป็นบวกเนี่ยคอตมันก็จะเป็นบวกไปด้วยในจตุภาคที่สี่จตุภาคสุดท้ายเราก็จะมีโคไซน์เป็นบวกอยู่ตัวเดียวพอโคไซน์เป็นบวกไซน์กับแทนก็จะเป็นลบไปในจตุภาคที่สี่ตรงนี้เนาะแล้วก็พอโคไซน์เป็นบวกเนี่ยค่าเซกก็จะเป็นบวกไป ตรงนี้ก็เลยจบหัวข้อตรงนี้นะครับว่าจากตรีโกณมิติจากรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันมาถึงตรีโกณมิติของวงกลมได้ยังไง แล้วพอมันเป็นวงกลมเนี่ยเราก็เลยจะสามารถหาค่าตรีโกณมิติของมุมที่เกิน เก้าสิบ แล้วก็มุมที่เป็นลบได้เนาะ